สบายดีและสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้น้องสาวกะพามาหาหน่อไม้พี่น้อง
หาหน่อไม้ไปแกงพี่น้องมื้อนี้เนาะหน่อไม้ยามแล้งพี่น้องมันก็แบบแซ่บพี่น้องเอ้ยเราก็เลยสิพามาหาแม่น
แม่น แต่มันหายากพี่น้อง หายากเห็นแล้วสามีอันเมื่อกี้นี้เห็นแล้วได้พี่น้อง เห็นแหนงเพิ่นแล้วนี่
ยามนี้ค่ะแหนงน้อยๆส่ำบ่ส่ำนี้ก้อยก็ยังเอาพี่น้องเพราะว่ามันอึดเนาะยามนี้เนาะ
เพิ่นหาไปขายนะเพิ่นบ่ได้ว่าน้อยเลยนะเพิ่นเอาเบิด
แม่นก็คือเฮาน่ะซ่อมกิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องตกแต่งกิ่งแต่ว่าก่อเทิงนี่เป็นความรับผิดชอบของสาวซุกได้
อืม
ให้สาวซุกดูแลเอาเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาน่ะมีสี่ก่ออยู่หลุมเนาะบัวระบัดรดน้ำเอาพี่น้อง
อืม บัวระบัดซอยกันเนาะ
ให้เพิ่นปรุงโอ้ยนี่บ่มี
เออนั่นแหละ เอาเลยเอาเลย
ป้านี่
ต้องตาดีต้องเห็น เพราะว่าต้องเพ่งตา เอาเลย
น้องนี่ ส่ำนี้ก้อย
อันนี้ยังเคยเห็นเลยหน่อใหญ่ เห็นแดงน้อยๆ โตเกียวว่าแนวน้อยหลายก็บ่เอาป้าเพิ่นปอกขายอยู่ตลาดนะน้อยๆ นี่ หน่อไม้ยามนี้มีค่ามาก เพราะมันหายาก
แซ่บอีกแล้วพี่น้องยามนี่นะ
ถ้าปอกใบก็เอาโลดเนาะ
โอ้ยลง นี่
หน่อไม้ขะยะอยู่แหนงหน่อไม้
หาฮอบก่อนหามีแต่แหน่งใหญ่ๆฮอบก่อน
โอ้ บองอันหัก
นี่ตัดออกแต่งกิ่ง
ซ้ำนี้สามีว่าใหญ่แล้วพี่น้อง น้องสาวอะเคยหาดูเลย ว่าซ้ำนี้น้อย
น้อย น้อยแฮง นี่พี่น้องเบิ่ง
ยามนี้ซ้ำนี้ก็โอเคแล้ว
โอ้ยไปหาอยู่ป่ากว่านี้อีกพี่น้องเลย น้อยกว่านี้อีก
คือบ่ออกหน่อให้เฮาแน่เนาะ
มื้อนั้นไปหาได้ข้างนอกได้ เขาไปเบิ่งก่อนนะ
เออนี่นี่นี่ยังตัวนี้ นี่ โอเขียว นี่นี่ อยู่พี่ นี่นี่ นี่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  ต้องเพ่งตาใส่ดีๆพี่น้องซั้นบ่เห็น
ไปเบิ่งก่อนนะ
ไป
ก่อนนะคะหลาย ก่อนนั้นได้ข้างนอก ก่อนนะไป พี่น้องพามาหาก่อนี้ ก่อนี้รู้สึกว่า
กอที่สอง
คือสิมีหน่อบ่จ๊ะ
อ้าแม่นบ่ค่ะ
ใช่
เด้ ใหญ่ๆเด้อค่ะเออ
โอ้นี่นี่นี่ แหน่งใหญ่พี่น้องนี่ นี่ แหน่งน้อย เอาเลยนี่ อันนี้ใหญ่เอาตัวใหญ่ก่อน
ใหญ่สุดเลยได้นี่ค่ะ
นี่ นี่พี่น้องตัวน้อยก่อน
นี่ แหนงขยะอยู่ อุ๊ยตาย
ไปหาเบิ่งพักนั้น
อันนี้กำลังปรุงพี่น้อง กระปุด อู้นี่นี่นี่ โอ๊ยตาย กระปุดใหญ่
นี่พี่น้อง
อุ้ย ตำนี้ก็ตื่นเต้นแล้วได้ มาดิ ได้บ่น้อนี่
นี่วะ ได้เฉย
อันนี้แหนงน้อยๆเพิ่นหาเอาเลย
นี่เนี่ยข้างใน
เออ พุ่น
น้อง
ตาก็หาแต่หน่อไม้พี่น้องกล้องก็ <laughs> เบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่ มาเบิ่งข้างนี้บัดนี้
นี่พี่น้อง
อ๋อพี่น้องว้าเกือบตาสีตาอยู่ เฮ้อ
นี่
โอ้ย
ใหญ่แฮงพี่น้องมึงนี่
ปาดบ่ผิดหวังมื้อนี้สิได้แกงอยู่ดอก
สะอวบแฮง
ว้าว
ตัวนี้อีก
อุ้ย
พี่น้องมึงนี่
ปาด
มึงนี่
น้อง
เขา
นี่ได้แล้วได้แล้วนี่นี่
บ่ผิดหวังเลย
นี่ เด้ หากะหาสองกอแล้วได้ถ้วยหนึ่งแล้วตอนนี้
อืม หากำหนดน้อยฮอบก่อนน่ะได้เข้ามาหลาย
ป๊าด ยังดีอยู่เนาะยังจ่งมาให้อยู่เนาะ
มันโป่งใหม่ได้นี่
เกือบบ่ได้กินพี่น้องรอบนี้ โอ้นี่เด้นี่หางยาวๆพุ่นล่ะยาวละ
ยาว เข้าไปเบิ่งก่อนลูก
ไปกอต่อไปกันเลย มาฮอดกอต่อมาแล้วพี่น้อง
น้องมาเบิ่งนี่
ป้า
ใหญ่แฮง
โธ่
เบิ่งนี่
ไม่ผิดหวังเลยวันนี้
ก่อนที่เราเอาดินมาใส่ได้นี่
สามีอยากกินแกงหน่อไม้แห้งพี่น้อง
พี่น้อง
ก็เลยดีใจเนาะ คักๆ ทำอิฐว่าสิมาเลาะเบิ่งว่าโอ้ยสิได้แกงอยู่บ่วะ มาเบิ่งแล้วพอดีได้ให้เฮาหาอยู่
ดูตัวนี้
หมดแล้ว มาเบิ่งกอต่อมาบาดนี้ มีบ่ตัวนี้ บัดยามฝนหั้นนะเนาะ
หลายแฮง
หลายแฮงเต็มขยะอยู่
ดินนี่มันแข็งแฮงถ้าเราสิปลูกต้นไม้เราต้องเอาดินมาถมอีก พี่น้องมันขุดบ่ลงเนาะขุดแล้วเราเอาน้ำมาลงค่ะดิน น้ำยังบ่ไหลเลยจะสิให้งามแนวใดพี่น้อง
แม่เพิ่นว่าแหนงหลายกอนี่แหละ มีบ่
เล่นตัวนั้นแหละแม่พี่น้องเออดินี่ ป้า
แม่เพิ่นว่าเกาะเอาเกาะเอาโลดว่ะโอ้สงสัยแม่เพิ่นบอกอันนี้แหละนี่ค่ะ
ผู้ใดสิเอาถุง
เมื่อกี้นี่เพิ่นลืมเหลียวหาไม้ขอเกาะ อยากได้เด้พี่น้องผู้อยู่เทิงผู้
นี่เด้นี่ เอาไม้นี่ก็ได้ก็ เอาได้แล้วพี่น้องก่อนนี่ <laughs> ผ้าเดียวทั้งเอามันง่ายพี่น้องมันอยู่สูง
เพื่อสิได้
ไปมาเบิ่งก่อนนี่บัดนี้
ฮะ
นู่นไง นี่อุ้มนี่
โอ้
มีโพนอยู่ หินโพนก่อน
ระวังเด้อ เด็กพี่น้องแหน่นี่
เอามีครับ
ไม่ขอหาบ่เห็น <laughs> เมื่อกี้นี่ ได้แล้ว
นี่พี่น้อง อ้าวยอดคือบ่เห็น
อ้าวยอดหัก ตัวนี้บัดนี้
เอาตัวนี้ น้องคักขนาด
ได้แล้วพี่น้อง เบิดแล้วหน่อไม้ เป็นไดเฮาได้อยู่บ่ สาม สองถ้วย
พี่น้อง
ป้า พี่น้อง ได้หลายเติบ ได้สองถ้วยเลย แล้วพี่น้อง มื้อนี้ไปเฮาสิไปปอกเบิ่งกันเลยเนาะ สิได้หลายพอแกงแลงอยู่บ่ ไป หาหน่อไม้มาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาปอกเลยบัดนี้ ปอกแกงเลย ปาด
ชิมหมากกะทันก่อนพี่น้อง
แหนงใหญ่ขนาดตัวนี้พี่น้อง คักขนาดตัวนี้
กินนะ
ยัง กินก่อนโลด
หิวพี่น้องเอ้ย
หิวข้าว พี่น้อง
อ่อนบ่
หน่อไม้กิมซุงนี่มันสิอ่อน อ่อนคัก
เพิ่นขายโล 45 บาทพู้นแหละพี่น้อง
ก่อนเฮาอันแกงเฮาไปทุบ ทุบก่อนจั่งต้ม ให้น้ำนัวเขา
เย็นน้ำ หนู FC มาบ่ได้เย็นน้ำ แต่ว่าขมแซ่บอยู่
ปอกคือหน่อกระแสนเลย เด้พี่น้อง หน่อใหญ่ของเรา เอามีดออกก่อน มันจะปาดมือเรา เขาเจ้าหาขายค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ น้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ
เฮาไปหาอยู่ป่าคือกัน ส่ำนี้ก็เอาอยู่ป่า
40 บาท 50 บาทได้กองหนึ่งขาย
แพงได้พี่น้องหน่อไม้งานนี้ ก็เลยว่าสิพากันปลูกหน่อไม้ไผ่หวานไปขาย
ขายยามแลงเนาะ
แม่น ขายยามนี้แหละพี่น้อง มันได้ราคา
หดน้ำ
หน่อใหญ่พี่น้อง
ใหญ่สุดของวันนี้
ใหญ่มาก
หน่อไม้สังไพรเฮาบ่ออกเนาะ หน่อไม้สังไพรก็แกงแซ่บ
ງົວ.
ອ້າວ ງົວກໍຊິລົງມາຫາເຮົາ.
ດຽວເກັບກາບໜໍ່ໄມ້ໄປໃຫ້ງົວ.
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ລ່າສຸດງົວກໍຊິໂດດລົງມາຫາແລ້ວ. ລ່າສຸດເຮົາຍ້າຍໝ່ອງນັ່ງແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າງົວນະມັນຢາກລົງມາກິນໜໍ່ໄມ້. ພີ່ນ້ອງເຫັນງົວຢູ່ຂ້າງຫຼັງເຮົາບໍ່?
ງົວມັນຢາກໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິເອົາກາບໄປໃຫ້ເພິ່ນ.
ເອີ ກອງໄວ້ເນາະ.
ໜໍ່ກ່ອນ.
ກອງໄວ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍໄດ້ ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ.
ຊິບໍ່ໄດ້ກິນຮອດແກງໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ຍ ອີບາບງົວເດ້ເນາະ ຄອງຄອຍຢູ່ ຢ້ານແຕ່ເພິ່ນກິ້ງລົງອັນຕະລິ່ງອັນນີ້ນະ.
ເອົາ ເອົາ.
รักชีวิตอย่าคิดโดดภูนะ ປອກໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາບ້ານຮອບນີ້ຢາກກິນແກງໜໍ່ໄມ້ ຄືມາບ້ານແຕ່ລະຮອບຫາກິນຕະຫຼອດເນາະ ທຸກຮອບ.
ແມ່ນ ໜ້າຝົນຫາໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍ ພັດບໍ່ຢາກຊັ້ນໃນຍາມນັ້ນເນາະ. ຢາກຍາມນີ້
ຢາກຢູ່ ແຕ່ມັນຫາກໍບໍ່ຍາກປານໃດ. ຍາມນັ້ນກິນໜໍ່ໄມ້ຂາວ ຍາມນະ ກິນໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ ໜໍ່ນາງດິນ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນຜູ້ໃດມາບັດນີ້ ດຸກດິກ
ດຸກດິກ. ແກງໜໍ່ໄມ້ຍາມນີ້ໃສ່ຜັກຄະພີ່ນ້ອງ ຜັກຄະມັນຊິມັນ ມັນຊິບໍ່ຂົມ ມັນຫອມ
ແຊບ.
ແກງໃສ່ຜັກຄະນີ້ ໂອ້ຍ ກິນໄປສາມບ້ານແປດບ້ານ ກິນແລງ. ຍາມນີ້ຫະ ຜັກຄະກິນກັບເຂົ້າປຸ້ນກໍແຊບ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ກິນກັບອັນ
ຕະກີ້ເອົາມາລວກ
ແກງໜໍ່ໄມ້ກໍແຊບ.
ແມ່ປູກເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນປົ່ງຫຼາຍ ເອົາມາລວກກິນ ຄືກິນຜັກນີ້ແຫຼະ. ແບບຜັກລວກນະພີ່ນ້ອງ ກິນກັບນ້ຳພິກ ກິນກັບແຈ່ວ.
ຍອດໃຫຍ່ໆໄດ໋ ຕອນນັ້ນ ແມ່ນ ສະໄໝນະ ເອີ້ນຜັກເນົ່າເນາະ.
ຜັກເນົ່າ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ.
ຍອດມັນຊິໃຫຍ່ໆ ອວບໆ ພີ່ນ້ອງ.
ມັນເນົ່າ ແຕ່ແບບກິນຊື່ຜັກເນົ່າ ແຕ່ວ່າມັນຫອມເນາະ. ຫອມແບບແຊບຫັ້ນນະ.
ຫອມແຊບ ກິ່ນມັນຊິແຮງ. ແມ່ນ ສຳລັບຄົນມັກກິນຜັກຄະຄ່ະພີ່ນ້ອງ ຊິແຊບ.
ຊະອົມເນາະ ພາສາໄທ. ຜັກຊະອົມ.
ຊະອົມກໍມີຫຼາຍແບບໄດ໋ ຊະອົມນ້ອຍ ຊະອົມໃຫຍ່.
ຫອມໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງ.
ໄປແລ້ວງົວເຮົາ.
ยุงกัดหู คายแต่บ่คายเนาะ
หน่อไม้มันบ่คาย
อยู่แถวตลาดนะ เขาเจ้าก็เอามาขายเนาะ แหนงแบบนี้แหละเนาะ
แม่น โล 25,000 พี่น้อง 45 บาท นั่นแหละสิพากันลงมือปลูกหน่อไม้ไผ่หวาน
พี่น้อง ได้แล้ว เวลาเราทุบค่ะ มันสิหลายอีกกว่านี้
แม่น
ทุบๆๆ ให้เพิ่นแตก
หาผักมาใส่บัดนี้
เมือดใส่ผัก ยามนี้ผัดอันนั้นหลาย มะอื้อน้อยหั้นนะ มะอื้อน้อย ฟักทองน้อยกับหมากบวบ ใส่ลงไป ใส่ผักคะบัดนี้ หอมๆ บัดนี้ โอ้ย เว้ามา หิวข้าวอีกแล้ว
แกงหน่อไม้อันนั้นน่ะแซ่บ ตอนเอื้อมีมานะพี่น้อง
โอ้ หน่อไม้
หน่อไม้ไผ่ ไผ่จีนนะ แซ่บแฮง แกงใส่ผักคะพี่น้อง มันหวาน มันหอมเนาะ แซ่บแฮง ป๊าดโธ่
อันนั้นคืออันดับหนึ่ง
ของหน่อไม้เนาะ แบบว่าเฮารู้สึกว่ามันแซ่บ
มันหวาน คือยอดมะพร้าวนี่พี่น้อง
แม่น คือยอดพร้าวนี่พี่น้อง
มันหอม
แซ่บแฮง
หน่อไม้อันนี้
หน่อไม้ไผ่จีน
โอ้ คักเนาะว่ะ
หน่อไม้ไผ่หวาน ไผ่จีนเนาะ
ครั้งแรกเลยที่เคยกิน มื้อนั้นค่ะ ติดใจเลย เฮาบัดเคยกินแนวใด ใหญ่มาแนวใด เฮาก็กินแนวนั้นพี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นว่ามันจะอร่อยอะไรเนาะ หน่อไม้นะ
ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก คนเคยกินก็ว่าแซ่บพี่น้อง คนบ่เคยกินเพิ่นก็บ่ฮู้ว่ามันแซ่บแบบใดน้อหั้นนะ
อาหารบ้านนอก หน่อนี้ตึก พี่น้อง น้อยก็เตียวเร็ว
ปอกออกมาแล้วส่ำเข็ม <laughs> ส่ำด้ามเข็ม
เขาเจ้าปอกขายอยู่ตลาดแฮงติ๊กน้อยกว่านี้อีก
อยู่ไทยอะบ่
น้อยเพิ่นก็เอาเนาะ เพิ่นก็เพียรปอกเนาะว่ะ นี่น้อย คันดูแลดีๆ เนาะ ได้กินตลอดปีเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิแตกแหนงให้เฮาได้แกงตลอด
นั่นแหละพี่น้อง เฮาก็พยายามดูแลเอานี่แหละ กับนงน้อย อันสี่กอเนาะ สาวสุกสองกออยู่ทางเทิง คนละสองกอดูแลนะพี่น้อง
ดูแลซอยกันพี่น้อง
คือช่วงนี้น้องโตเกียวก็แบบหิ้วหนักบ่ได้นะ ช่วงนี้แบบเป็นอาทิตย์ละ ก็เลยบ่ได้ไปหดเพิ่นช่วงนี้นะ มีแต่นงน้อยไปหยอดใส่เล็กน้อย
พี่น้อง หน่อไม้เฮาปอกแล้วเรียบร้อยแล้ว ป้า ได้หลายเติบ พอแกง พอแกงเลยพี่น้อง เด้ ได้หลายเติบเลย แล้วก็กาบหน่อไม้นี่น้องโตเกียวสิเอาไปให้งัวเนาะ
เลย
เพิ่นมาบ่ถึงตัวนะ
พี่น้อง ไป ไปต้มหน่อไม้ไว้พี่น้อง
บัดนี้สามีก็สิเตรียมไปต้มหน่อไม้ไว้เลยเนาะ นี่หน่อไม้เฮาพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้มาสิเฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สามีขอตัวลาไปก่อนเด้อ พบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย